กราบทักทายสบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนพบกับนัดลาวล้านเปอร์เซ็นต์อีกเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้นัดก็มีวัตถุดิบเป็น เนื้อ เครื่องในงัวเครื่องในงัวบ่แม่นเนื้อเป็นเครื่องในเนาะพี่น้องเนาะนัดก็ว่าสิมาต้ม แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้ยากหยังเดะการต้มแซ่บก็ได้เนาะพี่น้องเนาะนัดจะปรุงในถ้วยเอาเนาะพี่น้องเนาะพริกผงชูรสมะนาว เนาะหลังจากนั้นเนื้อที่นัดต้มไว้อยู่ประมาณเกือบเกือบชั่วโมงพุ่นล่ะเนาะย่านมันเหนียวพี่น้องเคี่ยวบ่ดีปานใดเนาะอายุก็เริ่มมากขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นเราก็เอาเนื้อที่เราต้มน่ะมาลงพี่น้อง พริก ป่น นาวผงชูรสที่อยู่ในถ้วยคนให้มันเข้ากันเนาะพี่น้องเนาะปรุงรสตามใจชอบได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากเสร็จสิ้นการคนก็โอ้ยต้นหอมเป็นใดเป็นใดหน้าตาเป็น